ปีแรกค่ะอันนี้อโวคอดเอ้ยไม่ใช่ไอสลาอินโดค่ะปีแรกนะคะเนี่ยเป็นปีแรกก็ลูกก็ะะขนาดนี้พวงใหญ่เหมือนกันเราเลือกเหมือนกันดีอยู่ค่ะโอเคต้นมันเห็นไหมนิดเดียวเอง มีมีหลายต้นอยู่ค่ะดูจะถ่ายให้ดูค่ะที่มันจับลูกนี่กอนหนึ่งกอนนี้ก็ก็เป่งเมือวกัน,กน,กนเห็นไหมอืมอนี่ก้อนกระดาษกอนหนึ่งนะคะก,ก่อนมันมีเยอะเม็ดเพราะเยอะแต่ว่ามันไม่ปลูกถ้าได้ปลูกมันก็จะงามลูกอยู่แต่ปลูกไม่รู้เรื่องนี่ ด้านหลังก้อนนี่นะดูดิพวงหลังก็มีเห็นนะอืมก้อนนี้น,นี่เดี๋ยวจะถ่ายมานี่อีกนี่อันนี้ก้อนเล็กๆมันก็ดีอยู่อ,อันนี้มันไม่ค่อยจับดีเท่าไหรนะ่นะนะดูจะถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยๆดูดิลูกข้างในมันุนสุกยังรู้นะ แค่เกี่ยวกับในนี่ไม่รู้สุกยังข้างในเนี่ยแล้วก็เมอยน,นี้มันถ้ามันสุกเราวเอาเม็ดมันเพาะตัวนั้งกอตัวผู้มีตัวผู้ตัวเมียตัวผู้มากอตัวเมียกอนี้นี่น,นีกอนเนี่ยอันนี้ก็ติดติดพวงเดียวให้พล่งเดียวนะอย่างนี้นะคะ สามปีสิก็หลายปีเหมือนกันปลูกมันไม่ขึ้นหรือว่ามันตายไม่เข้าใจการปลูกมันเขาก็ไม่ชอบน้ำแฉะไม่ชอบน้ำน้ำโอเคจบแค่นี้นะคะ